สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงเขา คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณวันนี้ตอนนี้นะคะ โฟกัสไปที่สิ่งที่คิดแล้วก็รู้สึกนะ ไม่โฟกัสไปที่ action นะคะ เอาที่ข้างในที่เขารู้สึกอะไรเงี้ย เกี่ยวกับตัวคุณอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ มีการ์ดสามใบเป็นตัวแทนไพ่สามกองให้เลือกกองที่หนึ่งเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือฝั่งนี้ที่มีที่เลื่อนม่านเนี่ยตรงนี้นะคะ กองที่หนึ่งเริ่มฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ไล่มา พร้อมไหมสายตาสะดุดใบไหนให้เลือกไพ่ใบนั้นก่อนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เตร็งกองที่หนึ่งเริ่มฝั่งนี้ โอเค ใครเลือกไม่ทันกดหยุดนะคะ แล้วก็กลับไปเลือกใหม่ ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของตัวคุณหรือเขาคนที่คุณถามถึงหน่อย คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ดาวศุกร์ด้วยก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะคำใบ้ที่หนึ่งเลยคุณกับเขาเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้ว หรือว่าคุยกันแล้วสนิทกันมาก รู้สึกว่ารักกันเรารักกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแพลนที่จะแบบเป็นแฟนกันเร็วๆนี้อะไรเงี้ย ก็ คำใบ้ที่หนึ่ง คำใบ้ที่สอง ทั้งคุณและเขาเนี่ยรู้เลยรู้อยู่ในลึกๆในหัวใจว่าแบบ เราจะไม่ปล่อยมือจากกันและกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อุปสรรคปัญหาเข้ามามันจะทำให้เราแบบ มันเป็นตัวพิสูจน์ที่ทำให้เรารู้ว่าเออเราอยากอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ย แล้วก็ คำใบ้ต่อมานะคะ มีคน วางแผนอะไรบางอย่าง แต่เก็บไว้แล้วไม่พูด คำใบ้อื่นๆก็คือเหมือนมีคำถามแต่ไม่กล้าถามไม่กล้าพูดตรงๆในตอนนี้อะไรเงี้ย คำใบ้ต่อมามีคนรอคอยให้สถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้น สถานการณ์นั้นอาจจะเป็นคำทำนายจากหมอดู หรือสิ่งที่ตัวเราหรือเขาอ่ะไปขอพรเอาไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ รอให้มันชัดเจนขึ้นประมาณนี้ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณคะ วันนี้ตอนนี้คิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ วางแผนไว้จริงๆด้วย แอบส่องไพ่เพิ่มแป๊บ วางแผนไว้จริงๆด้วย เป็นเซอร์ไพรส์ จะมีเซอร์ไพรส์แน่ๆกองเนี้ย แล้วเป็นเซอร์ไพรส์ที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลอง อาจจะเป็นงานวันเกิด วันครบรอบ วันขอแต่งงาน หรือจะขอแต่งงาน หรือจะขอเป็นแฟน เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย มีเซอร์ไพรส์แน่นอนกองนี้นะคะ เอ่อ ทีนี้ถามว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้ว่าช่วงเนี้ย เขา แสดงออกน้อยหรือพูดน้อยกับคุณผิดปกติ เพราะว่ามันมีการวางแผนเตรียมการยิ่งพูดน้อยความลับก็ยิ่งหลุดน้อยลงคิดออกไหมคือไอ้ที่เขาเตรียมตัวไว้อะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขารู้สึกว่า เขาแฮปปี้มากๆที่ได้รู้จักได้คบกับคุณมีคุณในชีวิตอะไรเงี้ยคุณให้พื้นที่ส่วนตัวเขาให้เขาได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ทำอะไรในแบบที่ ที่เขาชอบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ เขาชอบเวลาที่ เขาอยู่คนเดียวแล้วได้คิดถึงคุณแล้วเขาก็ชอบเวลาที่ได้อยู่กับคุณด้วยแล้วเราก็ได้ใช้เวลาร่วมกันสนุกร่วมกันไปเจอคนนั้นคนนี้ hang out ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเขาเขา happy ทุกๆเวลาเลยที่ที่ทั้งมีคุณอยู่แบบ physically แบบตัวอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งไม่ได้ไม่ได้เจอกันก็ยังรู้สึก happy อยู่ที่มีคุณไว้แบบโทรหาได้คุยกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เขาเนี่ย ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรไม่ดีลับหลังคุณ แล้วก็เขารู้สึกว่าการคบหากับคุณน่ะมันเป็นอะไรที่โปร่งใสไม่ซับซ้อนทำให้เขานอนหลับได้สบายนอนหลับสนิทไม่เครียด นะคะแล้วก็ เขารู้เลยว่าคุณเป็นคนที่เดินเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขาไม่อยากให้คุณหายไป อยากให้อยู่ด้วยกันแบบเนี้ย ตลอดไปเลยเพราะว่าคุณคือความสบายใจและความสุขของเขาไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นกับเขาหรือเวลาที่เราแบบห่างกันเพราะงานหรือเพราะอะไรอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกแฮปปี้อยู่ดีนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณในวันนี้ตอนนี้นะคะ ขออนุญาตไปต่อกันเพื่อนที่เลือกกองที่สอง กองที่สองขอดูคำใบ้นะคะแล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองที่สองคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภตุลกรกฎนะคะเมษ ธนู เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขานะคะคำใบ้ที่หนึ่ง คุณกับเขาเป็นแฟนกันหรือมีใครบางคนมีแฟนแล้วมีคู่นะคะไม่ มันจะมีคนหนึ่งที่ไม่โสดอ่ะเออหรือจริงๆทั้งคู่ไม่โสดนะคะคำใบ้ที่สองคุณหรือเขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะคำใบ้ที่สาม มีคนเหมือนกับ รอคอยให้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เกิดสักทีแล้วเป็นอะไรที่เร่งไม่ได้บังคับไม่ได้รู้ล่วงหน้าก็ไม่ได้ไปพยายามให้มันเกิดขึ้นก็ไม่ได้ได้แต่รออย่างเดียวไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะคำใบ้ต่อมามีคนหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ใช้จนหมดเลยเก็บเงินไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็คำใบ้ต่อมามีคนเคยลังเลรู้สึกว่า ยังไม่อยากทำจุดๆๆๆตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เลิกลังเลแล้วพร้อมแล้วตัดสินใจแล้วประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะเขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณในวันนี้ตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะทักมานะ เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความมาหรือโทรมานะคะ ประมาณ หนึ่ง วินาที หนึ่ง นาที หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง วัน หนึ่ง สัปดาห์ เดี๋ยวก็โทรมาวันที่หนึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะโทรมาหรือส่งข้อความมาหรือกดไลค์มีอะไรบางอย่างที่เป็นการแบบติ้งทักมาจากเขานะคะ คิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณ คือเขาลงทุนกับความสัมพันธ์นี้เยอะ เขาคิดว่าเขาลงทุนแรงกายแรงใจหัวใจเวลาอะไรเงี้ยกับความสัมพันธ์นี้เยอะ ดังนั้นน่ะ ตอนเนี้ย เหมือนกับว่า สิ่งที่คิดและรู้สึกอะเดี๋ยวนะทำไมมันถึงกลับหัวละแบบนี้ สิ่งที่คิดและรู้สึกอะคือ คือรู้สึกว่าก็ลงทุนไปเยอะ แล้วก็ให้ ด้วยความรัก ด้วยหัวใจ ด้วยความสนใจ ด้วย passion ดังนั้นน่ะ เขา เขารู้สึกว่า เกี่ยวกับกองที่หนึ่งเหรอ เค้กเค้กบอกคุณได้ว่า ได้แค่ว่าเขาเขามีใจให้คุณนั่นแหละ เขามีใจให้ รู้สึกดีคิดถึง แล้วเดี๋ยวทักมาคุย แค่นั้น ไม่ได้เจอแต่ก็คิดถึงนะ ประมาณเนี้ย แล้วก็ แล้วก็ สิ่งที่มันเป็น action นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเองหลังจากนี้ หลัง หลังจากเนี้ย หลังจากสิ่งเนี้ยที่เค้กบอกไปเนี่ย มันเกิด หลังจากการทักมา การโทรมา หรือการติดต่อข้อความ หรือประมาณ หนึ่งวัน หนึ่งชั่วโมง หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมี action เกิดขึ้นเอง แต่ไพ่ไม่ให้บอกว่า action คืออะไร เพราะว่าให้ เพราะว่าหัวข้อเราอะเค้กตั้งใจตอนเค้กเปิดไพ่อะว่า จะดูแค่ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ เขารู้สึก ถึง passion รู้สึกว่าเขาไม่เคยเบื่อเลยเวลาอยู่กับคุณนะ เวลาคุยกับคุณ เวลาอยู่กับคุณไม่เคยเบื่อเลย แล้วก็คุณเป็นคนที่ ที่ท้าทายเขา ท้าทายในเชิงที่ทำให้เขาอยากเปลี่ยนตัวเองคนดีขึ้น ทำให้เขาคิดก่อนพูด ทำให้เขาคิดว่าเรื่องไหนบางเรื่องอะเขาคิดว่าเขาเก่งเขารู้อยู่แล้ว แต่พอมาเจอคุณเขารู้สึกว่าเออเขาก็ไม่ได้เก่งไม่ได้รู้ไปทุกอย่างอะไรเงี้ย ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณตอนนี้ เวลานี้ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ บอกเท่านี้ละกัน เพราะว่า เพราะว่าบางเรื่องก็เดี๋ยวคุณรอเจอเองเป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องดีๆที่คุณจะได้รับได้รู้จากเขานะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายกองที่สาม ขอดูคำใบ้นะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อย จะได้รู้ว่าฟังถูกกองหรือเปล่า คำใบ้ที่ โอเค ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภกันมังกร หรือไม่ก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ เอ่อ เป็นคนคุยเก่า คนรักเก่า หรือเป็นคนที่กลับเพิ่งกลับมาคุยกัน หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นคุยกัน อันนี้เป็นคำใบ้นะ หนึ่งคือมีคนที่มีใจให้คนในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อย่างที่บอกมีอะไรเก่าๆ มีคำว่าอะไรเก่าๆอะกลับมาคืนดี ทะเลาะเลิกคุยกลับมาคืนดี เลิกกันกลับมาคืนดีกลับมาคุยประมาณนี้ค่ะ มีคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจมากกว่าอีกคนในความสัมพันธ์นี้ มีคนที่เคยแบบว่าตอนแรกก็คุยกันดีๆ อยู่ดีๆก็เย็นชาแล้วก็หายไป แล้วก็ ไม่อธิบายอะไรเลย ปล่อยให้เหงา ปล่อยให้เศร้า ปล่อยให้เผชิญความลำบากทางหัวใจอยู่คนเดียวฝ่ายเดียว มีคนอายุต่าง อ๋อ อายุคำใบ้อีกอันนึง สุดท้ายคืออายุต่างกัน มีคนอายุมากกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็หรือประสบการณ์ทางความรักประสบการณ์ชีวิตมากกว่า แล้วก็แบบเวลาคุยเวลาอะไรจะโตกว่า เวลาคุยก็จะแบบ มีเหตุผลมากกว่า แล้วก็คุยพูดถึงอะไรที่มันเป็นแฟกต์เป็นความจริงมากกว่าการเพ้อฝันในเรื่องของความรักอะไรเงี้ย ถามว่าคนคนนี้ เขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณคนที่ฟังนะคะ ตอนนี้ เขารู้สึกว่าเขาก็เปิดใจให้แหละ เขาคุยได้สนิทได้ในระดับหนึ่ง แต่เขาไม่พร้อมคอมมิตนะ เพราะว่าเขาอะ ในใจเขาเขาคิดเลยนะว่าแบบเออขอโทษนะที่แบบเปิดใจได้แค่นี้ เพราะว่า มีกำแพงใจมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันเกี่ยวกับอดีตของเขาอะที่เขายังไม่ปล่อยไป มันเลยทำให้เขาเริ่มต้นใหม่ได้ค่อนข้างแบบ ยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เขาเห็นนะว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนดีจริงใจ แล้วก็คุณไม่ได้คุย ไม่ได้คุยไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ย เป็นคนจริงใจ แต่ว่า เขาคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีแฟนตอนนี้ ไม่พร้อมที่จะแบบ พัฒนาไปอีก step นึง ขอคุยคุยไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนได้ไหม ก็ทำความรู้จักกันไป ก็ คุยกันไปเรื่อยๆก่อน เขายังไม่พร้อมมีความรักตอนนี้เวลานี้อะไรเงี้ย อืม นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณ นะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องของคนเก่าๆกลับมาคุยอ่ะ เขาก็นั่นแหละทำได้แค่คุย ยังไม่ได้แบบคิดว่าจะกลับมาเป็นแฟนหรือกลับมาคุยจริงจังเพื่อคบหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าไม่พร้อมจริงๆใจเขาไม่พร้อมนะคะ จบนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณ วันนี้ตอนนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะคะ บาย.